บ้านท็อปดารณีนุช อยู่กินร่วมบ้านอดีตสามี บ้านของท็อปดารณีนุช บนย่านที่มีราคาแพงใจกลางกรุง บ้านของท็อปดารณีนุช นักแสดงและพิธีกรอยู่ที่ถนนสุขุมวิท ซึ่งถือว่าเป็นย่านที่มีราคาแพงย่านหนึ่ง โดยบ้านเป็นทั้งที่อยู่อาศัย ซึ่งในบริเวณมีบ้านสี่หลัง หลังหนึ่งเป็นบ้านที่อยู่มาตั้งแต่เกิด มรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น และหลังอื่นๆเป็นบ้านที่สร้างขึ้นมาใหม่ เพราะอยากให้ทุกคนมีความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยภายในบ้านของตนโดยเธออยู่กับลูกชายสองคนของเธอ มีสวนสวยๆที่ดูเหมือนกับอยู่ในสวนในเทพนิยาย พร้อมสระว่ายน้ำระหว่างบ้านสองหลัง ที่คุณท็อปใช้ในการผ่อนคลายและออกกำลังกายอยู่บ่อยๆ การตกแต่งภายในบ้านก็ดูอบอุ่นน่าอยู่มากเลยทีเดียว และท็อปดารณีนุชยังได้เปิดใจปมหย่าสามี สาเหตุที่ทำให้หย่าเกิดจากอะไร ท็อปได้ตอบว่าปัญหาเป็นปัญหาสะสม ซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ จนในที่สุดเราก็เริ่มหมดใจหมดรัก ถามว่าหมดศรัทธาซึ่งกันและกันไหม มันก็คงใช่ค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าชีวิตคู่มันมีช่องว่าง ไม่ได้รู้สึกอยากเห็นหน้ากันอีกต่อไปแล้ว ถามว่าเสียดายเวลา ยี่สิบสอง ปีที่อยู่ด้วยกันไหม ท็อปได้ตอบว่าที่ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปี มันก็อาจจะมีเรื่องราวทั้งดีและไม่ดีนะคะ แต่บางครั้งมันสุขมากกว่าทุกข์ไง จนสุดท้ายเรารู้สึกว่ามันคงต่อกันไปไม่ติดแล้วจริงๆ และเราไม่อยากสะสมความรู้สึกไม่ดีต่อกันด้วย ดังนั้นเลยตัดสินใจว่าแยกทางกันดีกว่า แต่ก่อนหน้านั้นเราก็ดูความรู้สึกลูก ดูความพร้อมของลูกก่อน ไม่ใช่ตัดสินใจกันเองปุ๊บปั๊บแล้วหย่าเลย เห็นว่าหลังจากหย่าก็คือยังอยู่ด้วยกัน ท็อปได้ตอบว่า ใช่ค่ะ หย่าช่วงแรกเราก็อยู่ด้วยกันสักประมาณหนึ่งปี แต่ตอนนี้แยกกันแล้ว เขาไปอยู่ของเขา ส่วนกิจการน้ำตาลสดที่เขาคิดขึ้นมา พี่ก็ซื้อของเขาและหาตลาดให้เขาไปจำหน่าย คือถึงเราเลิกกันไปเราก็ยังช่วยเหลือกัน สำหรับทรัพย์สินแบ่งกันชัดเจนยังไง ท็อปได้ตอบว่า คุณอูเขาเป็นคนน่ารักค่ะ เขารู้ว่าพี่ทำอะไรบ้าง สิ่งไหนเป็นของเขา สิ่งไหนเป็นของพี่ เขาแยกแยะหมด เขาไม่ได้ต้องการให้เราแบ่งครึ่งตามที่กฎหมายกำหนดเลย